ครับท่านผู้ชมพบกับผมขันหมากอีกแล้ว แล้ววันนี้ก็อยู่กับเกม Roblox และคลิปนะ แต่เดี๋ยวผมไปทำเบ็ดเพิ่มโชคมา แล้วทีเนี้ยเป็นชุดอาโรล่า แต่เดี๋ยวจะได้โมซาซาระกับได้ เสือกไม่ได้ ไปดูกันต่อ ยาวๆ โอ้ยทำไมมันต้องมาพร้อมกันด้วยอ่ะ โอ้ยดูดิตกเวลาตกก็ตกพร้อมกันฉัน ตกเลย ไม่ตก ไม่ตัวนี้ดีกว่า แล้วได้ตัวอะไรนะขายตัวนี้ขายได้แพง ขายแพงอยู่ขายแพงอยู่ เออคือโดดข้ามอยู่ เลเวล 2 3ทองใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ทองเป็น ไอ้ตัวนั้นตัวเหี้ยอะไรเนี่ยตายอย่างนั้น วิธีขายดีตัวนี้แหละขายดี อ้าวมือตก โมซาซาระมาอีกตัวนึง มา โมซาซารัสโอ้ไม่ว่าเลย ทำไมกูตกได้แต่ไอ้เป๋นี่วะกระดูกสันหลัง โอ้ ตกได้ประจำ อย่างน้อยราคามันก็ดี โอ้วิญญาณเขาตกด้วยกระดูกสันหลัง โคตรดี โอ้ยสีทอง มาฉลามเลย โอ้ย ไอ้นี่ก็ขี้ดิ้นเหลือเกิน โอเค800 กิโลกรัม ทองมา ทอง ทอง เออ เยอะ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  ไม่ ปลาหมึกอะ มองไม่ผิด ไอตัวที่ยืนอยู่ข้างๆผมไอตัวเนี้ยมันเป็นเพื่อนผมแล้วมันเสือกพิมพ์มาเกาะโบราณ บางที อย่างเงี้ยกูต้องขับเรือตามมันเหลา เอีย วิญญาณกู ตกปลาหมึกได้เฮีย เฮ้ย วิญญาณกูตกปลาหมึกได้ ว่านี้มันไม่ดิ้นหรอกมั้ง ไม่ดิ้นมันไม่ดิ้น เออเอ้ย เอ้ย เฮ้ย ใครจุดพลุวะ เรา Happy New Year กันนะท่านผู้ชม จุดพลุก็ดีแล้วแหละ Happy New Year เขาดาวยกมือขึ้นเขาดาวแล้ว เปิดมา EP 48 โคตร so very good ใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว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 อีกนิดนึงอีกนิดอีกนิดอีกนิด อีกนิดเย้ ทำไมตัวใหญ่จังวะ ย้ายหมดคืนอาโรล่าครับอย่างดี สีทองมาอีกรอบนึงวะ ให้กูจับมาสีทอง โอ้ยตอนนี้ได้สีแดงแล้ว ที่อะไรนั้น เอออยากรู้ว่าเบ็ดใหม่มันทำมันทีวะ เบ็ดใหม่มันทำยังไงวะ วิญญาณก็ไม่ช่วยตกเลย เขาบอกว่า3 รอบต่อตกไอ้นี่กี่รอบเลย เดี๋ยวมันตกโอ้ยมาแล้วแต่เดี๋ยวผมนึกว่าเดี๋ยวตกไม่ได้ไง ให้โอกาสอีกรอบ ไอ้เพชร เพื่อนกูชื่อเพชร เออใช่เพื่อนกูนะเพื่อนกูชื่อเพชร เฮ้ย เอาแล้วไงเอาแล้วไงเอาแล้วไงใช้วิธีชีวะอย่างจริงนะครับ เฮ้ย หยุดดิ้น อย่าเอาไป เย้ ปลาหมึกอีกแล้ว ปลาหมึกตัวที่4ไหมเนี่ย หนึ่ง สอง สามตัวแล้วนะปลาหมึกกูอ่ะ เฮ้ย เจอหัวกันเหรอ วิญญาณกู อุ้ย สีทอง เบ็ดเตือน เบ็ดเตือนท่านผู้ชม เบ็ดผมเตือน โอ้ไม่นะ เบ็ดผมเตือน เบ็ดผมเตือน โอ้ไม่นะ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  โอ้ไม่นะ เบ็ดผมเตือน โอ้ไม่นะ เบ็ดผมเตือน โอ้ไม่นะ เบ็ดผมเตือน เบ็ดผมเตือน ที่ชัดอยู่ไหนวะ ไปได้ที่ก่อน เบ็ดผมเตือน ไปได้อะ ไปได้ คนอื่นเขาตกได้แต่ PDB กู AFK นั่นอยู่ โอ้ย ยิงแล้ว ปังเลยอะ ไอ้เหี้ย ทีเดียว ไอ้เหี้ย ที่ชาร์จตกก็ หมดคุณอาโรล่าแล้วเหรอ กูติดอาโรล่าไม่เป็นไร เนาะ เดี๋ยวสิ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งหยุดออโรร่านะเว้ย นี่แหละ ยังไม่หมด โมซาซอรัสถ้าตกได้ก็คือตัวที่สี่อ่ะ ลุ้น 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 ออกแล้วพระเชียบ ไอ้เหี้ย เอาเรื่องเลย อุ้ย เอาเร็ว อย่าดิ้น อย่าไปตรงนั้น อยู่ตรงนี้แหละ เออ ดิ้นจนหน้าจอกูสั่นตาม เอาแล้วเว้ย เอา เฮ้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เย้ โอ้โห มาเก็ตปลา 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 กำลัง โอ้ย ไปขาย ไปขาย ตัวหนึ่งกี่บาทวะ ใส่ปลาสีขาว ก็ฟ้าเกิน อุ้ย เชี่ยเลยอะ ก็ไม่เกิด โอ้ โอ้ ต้องหนีแม่ละก็ผิดถึงแล้ว ให้ขมอนที่หลังกองคงที่คอยสร้างชีวิตที่จะซีฟรี อะไรปะจะปะปะเจเยได้ยอมโอ้ย แดดร้อน ใครเรียกวะ เดี๋ยว กูละงง ใครทำแบบนี้ก็ ไม่ได้ขายมาเฉยๆ ขาย นี่นะรังเหยื่อ ไม่ซื้อรัง กูไม่ซื้อรังเหยื่อ นะ เจอผมซื้อรังเหยื่อ ไม่มีใครซื้ออะ ซื้อว่ารังเหยื่อ ซื้อเพื่ออะไรวะ รังเหยื่อใครจะซื้อไอ้เหี้ย ไม่ โอ้ย ยาก ชินไม่ ชินไม่ได้ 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 ไป ชินไม่ได้ ชินไม่ได้ อะไร ไม่ โอ้ มีตีนกบ แล้วตีนกบมันอยู่ตรงไหนวะ เรือใคร เรือกูนี่หว่า โอ้ย เรือ เรือ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ นะคุณ โอ้ย เจ็บแขน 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 เอ้ย บาดเจ็บ เจ็บ ไอ้ เดี๋ยวเพื่อนอยู่ไหนอะ แผนที่สำรวจ เออ เรือเพื่อนกูนี่ เหี้ยเลยถามว่า อะไรของมัน อะไรของมันวะ ท่านผู้ชม โอ้ย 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 ไม่ทันเนสซี่อะ กูไม่เอาฉันออกไปในความสัมพันธ์นี้สักที โอ้ย ไอ้เหี้ย เก็บกู ชิชาชิชิชิ โอ้ย ครับ อันนี้มันติด เออ ชีวิต อันนี้ นี่ ใช่ตัวนั้นนะ ไม่ใช่เหยื่อเลยนะ เหยื่อนี้ปะ วันที่ผ่านมาไร้จุดหมาย ถ้าสมมติกูตกอยู่ดีๆ นะ สมมติจะได้ เอ๊ะ เดี๋ยว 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 ใช่ไหม มันติดไอ้นั้นด้วย โอ้ย ได้ปลาโคตรกระป๊อกกระโปกกระปุก เออ ขอบคุณที่ให้เหยื่อมา เอ้ย เดี๋ยว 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 ไหนกล่องเหยื่อ ไหนกล่องเหยื่อ ตกต่อ อะไรอะ มันคืออะไรอะ มันคืออะไรอะ ติดอะไรวะนั่น คุกกี้ตกไปแล้ว เอา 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 คุกกี้ตกไปแล้ว ตกไวทันใจ โอ้ย โก ก้าไปกินที่มหานครเตะกระดิ่งหัวหลุด โกก้าก็เลยเตะกูด้วยสะลงสระว่ายน้ำ ทีนี้โกก้าก็ตัวปลิวเพราะว่า ตัว อ้วนเกินไปจมน้ำตัวเย่ โอ้ย ตัวนี้ บ้าเหมือนกัน เขายังเกี้ยนเชียน ถ้ากูไม่ได้ไอตัวนั้นกูก็ไม่ หยุดตก ดีจริงเถอะ โอ้โหขนาดนะเพื่อน I don't want to let to keep วีนี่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  Yes เธออยู่หมดแล้ว ขี้เกียจตกแล้วโอ้โห ง่วงนอนซะเหลือเกิน โอ้ย ตื่นจ้า เล่นเพนเวสซัมบี้ มันอัปเดตยังวะ หรือว่าต้องลบใหม่แล้วก็โหลด นับคนละตัวก็หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่โอเค รู้เรื่อง
Are coming.
พ่อฉันพ่อฉัน เรื่อง เออ ดีเลย สุดยอด อะไรวะ อะไรของมันเล่นไอ้เหี้ยกูไม่อยากเล่นแบบนี้แบบ